มา สำบายดี สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องป้องปายทุกผู้ทุกคน มื้อนี้ก็มาพบพ้อกับบ๋อมบ่าวภูไทคือเก่าพี่น้อง โอ้ย มาเมนูอันนี้ เป็นน้ำตกเสือ น้ำตกเสือ เอาเสือฮ้องไห้มาเฮ็ดน้ำตกพี่น้อง ย่างย่างย่างแล้วก็มาลวน ลวนแล้วก็มาเฮ็ดน้ำตก มาพี่น้อง ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดซับสไครบ์ช่องบ๋อมบ่าวภูไทเนาะพี่น้องเนาะ มา บ๋อมบ่าวภูไทก็พามาลุย คำแรกพี่น้องเอ้ย พี้นะ เนื้อเสือ มันย้อยๆ เลยพุ้นนะ โอ้ย มันดีขนาดนี้พุ้นพี่น้องเอ้ย มัน มันแตะในปากเลยพี่น้องเอ้ย ครับ ลูกโดดหั่นใส่พร้อมแล้วพี่น้องเอ้ย บ่ต้องย้านว่าบ่เผ็ด พุ้นนะ เนื้อมันเด้งดึงๆ ดึงๆ นี่พี่น้อง พุ้นนะ มะพร้าวอย่างเดียวเลยพี่น้องเอ้ย พุ้น เนื้อเสือ สดเอาตอนน้ำพริกก่อน ตอนน้ำเผ็ด มันเฮ็ดน้ำตกก็แซ่บคือเดียวเด้พี่น้องเอ้ย บ่หาแต่จุกินดิบ ตักเอามะพร้าว มันใส่ทั้งมะเขือพี่น้องเอ้ย เอามะพริกใส่นำ โอ้ยลุยเลย คำว่าเนื้อเสือ เป็นเนื้อติดมันที่แซ่บที่สุด บอกว่ากินสุกบอกว่ากินดิบ ดิบนี่ก็สิ มันนี่ก็สิแตกไปปะช่วยช่วยอยู่พี่น้อง นี่มีแต่มันนี่ มันมะพร้าว โอ้สะท้อนแสงแดดพี่น้องเอ้ยขอโทษขออภัย มันมะพร้าว ลุยเลย มันแตกในปากแซ่บอีหลีวะ มันพากันกินดิบได้มื้อยามพี่น้องเบื่อ พามากินมะพร้าวสุกๆกันหน้ามัน ติดมันแซ่บคือหยังนี่เพื่อ เผ็ด มะพร้าว มีแต่มันเด้พี่น้องเอ้ย นี่ เดี๋ยวพี่น้องเอ้ย ตัดให้พี่ให้น้องจักคำ เหยื่อก่อน สดตอน เอาตอนมะเผ็ด มะเผ็ดเข้านำ โอ้ย พี่น้อง ลุยเลย แซ่บอีหลี นี่แหละเขาว่าเสือฮ้องไห้ เป็นเนื้อที่แซ่บที่สุด มันติดมัน เห็นมันแซ่บนะเนาะ ขมอำลำ มักอีหลี ย่างจักหน่อยแล้วมาเฮ็ดน้ำตกจังซี่เด้อพี่น้องเด้อ เพื่อผู้เลยอยากแซ่บ อยากกินข้าวแซ่บนำกัน ตามสไตล์บ๋อมบ่าวภูไทกินข้าวแซ่บตลอด ขอแต่มีของพวกนี้ ตอนมะเขือเอาเลยนะ ตอนมะเขือ เอา พี่น้องกะพบพ้อกับบ๋อมบ่าวภูไทกันในคลิปหน้าพี่น้อง คลิปนี้กะมีเพียงแค่นี้เป็นความสุขของการทำคลิปพี่น้อง ฝากกดติดตามกันนำ ขอลากันเพียงแค่นี้ คลิปนี้รอชมในคลิปหน้าพี่น้อง สบายดี สวัสดีครับ